สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาไปดูสเต็ปเดียวกับ Mu-X สเต็ปเดียวกับคันงบ 50,000 เป็นไง
โคตรแรงอ่ะ
เอาไปดี
ยัง ยัง เฮ้ย หาย
ยิ้มอะไรเหี้ยคน
คนหายไอ้ชาติทำให้เบรกในคนหายแน่นอน
นี่เขาแล้วมึง หายเลยเหี้ยไม่มาตรง ว้าวเป็นไงพี่
หมด
หมดอะไรหมดอะไรพูดดิ
อุ้ยปิดกล่องแล้วเนี่ย
นี่แหมทำเป็นตกใจ
เฮ้ย
สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาไปดูสเต็ปเดียวกับ Mu-X สเต็ปเดียวกับคันงบ 50,000 แล้วก็งบพอๆกัน แต่ว่า คันนี้จะเป็นออโต้6 speed ไอ้เหี้ยหาโทรศัพท์ต้องนาน ใครวางไว้นี่วะ
พี่อะไรมันวาง
นั่นน่ะ ไอ้
อุปกรณ์กูเยอะ
อ้าว ไอ้เหี้ย อ๋อ มันจะส่องแสงขึ้นข้างบนแล้วสะท้อนลงมา เป็น
แสบหูแสบตากันเลยทีเดียว เป็นอะไรอ่ะ
เครื่องสามพันออโต้ ไม่มีบรรทุกนี่หว่า
อืม
ไม่เป็นไร รู้มือกันอยู่ อยู่บนคันนี้นานไม่ได้ตาจะบอด
ใช่
ดูทางให้ดี ไป
โอ้ยมอไซค์นี่หว่าเนี่ย
ระวังระวัง
เนี่ยเดินโคตรดีอ่ะ
เนี่ย
104นะ
มีควันป่ะ
มีหน่อยหน่อย
เยอะไหม
น่าอยู่หมวดสองอ่ะควันเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยหมดหนึ่งเลย ดูไม่ดีควันเยอะควันน้อยไปหนึ่งเซฟอยู่ ไป รถสุดยัง
สุดแล้ว
รออะไรวะ
น่าเลย
รออะไรหรือเปล่ารอ
พอจังหวะพอหลัง3,000ไปแม่งดึงดีหน่อย
เดี๋ยวแต่ตอนต้นทำไมมันรอ
นั่นดิโบ
ลองเหยียบ
เดิมใช่ไหม
เหยียบไปใหม่ดิ ไม่ถึงรอวะ
เบียด
มีอาการนะเนี่ย
อืม
ไหนลองเหยียบดิ เป็นไหม
อืม
หายไหม
เป็นอยู่แต่เป็นไม่ชัดเหมือนเมื่อกี้
ลองเหยียบใหม่ดิ
ค้างที่เกือบ3,000เหมือนตอนอยู่
เกียร์หรือเปล่าวะ ปกติเป็นไหมพี่ ต้นรอหน่อยใช่ป่ะพอมาแล้วมาเลยใช่ป่ะ
น่าจะเป็นที่เกียร์พี่เขา หรือไม่ก็เป็นเพราะว่าที่ศูนย์มัน save เกียร์ให้เรา ไม่ให้พัง เวลากระแทกอ่ะ
รอเยอะไปหน่อยเดี๋ยวกลับไปเช็คอย่างอื่นเอาลองเหยียบเต็มๆไปก่อนเดี๋ยวจูนควันให้เสร็จก่อน ควันไหมเนี่ย
สวยสวย
หมดหนึ่งแล้วเนี่ย
รถนี้หนึ่งแล้วหมดหนึ่งอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เหรอ พอแล้วไม่ได้พอแล้ว ขี่ธรรมดาไม่มีควันอยู่แล้ว
แต่งงว่าทำไม ต้นมันช้าต้องมีอะไรมีปัญหาแน่เลย
ใช่ แล้วมันเป็นโบเดิมด้วยไง
กรองอากาศเปลี่ยนยังวะ เอาหมดสอง
ลบหน่อยได้ไหม ลบหน่อยได้ไหม ถ้ากดไม่สุดอ่ะเดินเดินเดินดี ไม ไม่ค่อยรอเท่าไหร่ถ้ากดไม่สุด
อืม
เนี่ยถ้ากดไม่สุดอะได้อยู่
ไป มาเป็นไง
ได้อยู่นะ
อ๋อ เหลือแค่แก้แค่ต้นท้ายเดินดีเดินเรื่อยๆทำไมต้นมัน
อืม
ในนี้ปกติหมดเดี๋ยวขอดูอุปกรณ์ข้างนอกดีกว่า ทำไมต้นรอจังเลยวะ คันเร่งก็เปิด ยกคันเร่งนี้ เดี๋ยวลองเหยียบไหม รอ ต้องมีอะไรมีปัญหาแน่ๆถ้าไม่ใช่เกียร์ก็เดี๋ยวดูก่อน ถ้าไม่ใช่อย่างอื่นก็เกียร์นะพี่ แต่คันอื่นไม่เป็นนะ
ใช่ถ้าโบเดิมปกติ
คันอื่นไม่เป็นนะ
มันมาเลยอ่ะ
เอามันตะเกียบมาเสียบก็รู้แล้ว ขึ้นรถพี่
รีบว่ะพี่เขายังไม่ปิดประตูเลย
รีบดิ
ใช่
กูมีเกมต้องเล่นไอ้เหี้ย กูว่างที่ไหนใช่ปะ
ใช่ สำคัญสำคัญเรื่องนี้สำคัญ เฮ้ยหายแล้ว
เนี่ย
โคตรแรงอ่ะ
เอาไปดี
ยัง จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ผมก็นึกว่าแม่งดีขึ้นจริง
ทำไมถึงดูบุหรี่พี่อันนี้อยากรู้อยากรู้
พี่บอกอยากใช้ไฟแช็ก
ฮะ
คือมีไฟแช็กอยากใช้เฉยๆอ่ะ กูรู้มึงหวังคำตอบอะไร
อะไร
ไป
หาย
ยิ้มอะไรเหี้ยคน
คนหายไอ้ชาติคน ไอ้เฮ้ย
ดูควันข้างหลัง
ถ้าไม่เบรกนี่คนหายแน่นอน
ไม่เขานะมึงอ่ะ หายเลยเหี้ยไม่มาทำงานเลย
อยู่ไม่ได้
แต่ไม่เป็นไร ตามที่บ้านได้
โอ้โห
การไม่ขีดแต่เดียวก็พังบ้านมึงได้
โอ้โห
ว้าวเป็นไงพี่
หมด
แรงอ่ะ
ควันบางกว่าเดิมอีกนะ
หมดอะไรหมดอะไรพูดดิ
อุ้ยปิดกล่องแล้วเนี่ย
นี่แหมทำเป็นตกใจ
เฮ้ย
หมดหนึ่งแล้ว โอ้โหต้องอย่างนี้ดิ
มัน ต้องใช่มันต้องอย่างเงี้ยเนี่ย
บีบแต่บีบแต่พี่
แต่ไม่ดัง
โอ้ยเดินยาวๆ104กดไปเลยกดไปเลยกดไปเลย106โอ้โหพ่อตาย106 107 พอมึงก็ยังไม่หยุดไอ้สัส
ยังไม่หยุดยังไม่หยุดยังไม่หยุด
แหม
โอ้ยเบรกลื่นว่ะ พี่เบรกมันสู้เท้านะอย่าลืมไปทำเบรกนะ
เบรกสู้เท้าไม่แปลกถ้าสู้หน้านี่แปลกใช้อะไรกด หมดสองแล้วป่ะ
หมดสองเลย
อ่ะเสร็จแล้ว คนละเรื่อง
โอ้โห
ถ้ามีมันบูธจะง่ายกว่านี้
ใช่
ไป
เฮ้ย เนี่ยบางกว่ารอบเมื่อกี้
แล้วกำลังดีไหม
กำลังดีเลย
ประมาณมีเวกกู
ประมาณนั้นประมาณนั้น
โอเคพอแล้ว
อย่าลืมทำเบรกนะพี่
ไป บางมาก
วันแทบไม่มี
หมดหนึ่ง เรียบร้อย
มี อะไรบ้าง
ยังไม่ได้นอนเอา
ทำไมไม่นอนอ่ะ
กี่โมง เที่ยวอ่างเลย